สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทดลองวิธีการเพาะเมล็ด ด้วยวิธีการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงฟองน้ำ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือปักเมล็ดพันธุ์ลงฟองน้ำเลย แล้วจากนั้นก็จะเอาไปวางไว้ที่โรงเรือนเลยนะคะ โดยทั้งสองวิธีนี้เราจะไม่ เอาไปแช่ตู้เย็นเหมือนเหมือนกับวิธีการเพาะกับกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วมาดูกันว่าทั้งสองวิธี จะงอกดีไหม แล้วจะแตกต่างกันยังไงนะคะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ทั้งสองวิธีเราก็จะต้องทำการนวดฟองน้ำก่อนนะคะ นวดฟองน้ำไล่อากาศเพื่อให้น้ำเข้าไปอยู่ใน ฟองน้ำ ให้ฟองน้ำอิ่มตัวนะคะ ก็นวดเหมือนเหมือนกับวิธีการที่เราเพาะกับกระดาษทิชชู่นั่นแหละนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็ มันแค่ลัดขั้นตอนด้วยวิธีการเอามาลงฟองน้ำเลยแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราทำการนวดฟองน้ำที่เราจะใช้ก่อนทั้งสองแผ่นนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ อ่าทีนี้มาดูวิธีการทำ วิธีการเพาะเมล็ดนะคะ จะแยก แยกเป็นสองฝั่ง ก็คือสีขาวแบบสำเร็จรูปแบบที่เจาะ กรีดช่องมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวนี้นะคะ เป็นสีขาวที่มีช่องแบบนี้อาจจะใช้เมล็ดพันธุ์ปักลงไปเลยนะคะ ส่วนอันสีเหลืองอันนี้จะใช้วิธีการหว่านนะคะ แล้ว เราจะมาเปรียบเทียบกันดูว่าระหว่าง สองวิธีนี้อันไหนจะงอกอัตราการงอกจะดีกว่ากันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ เมล็ดพันธุ์คุณภาพของเมล็ดพันธุ์ผักของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เราก็หว่านลงไปได้เลยนะคะ โดยให้กระจายกระจาย แค่นี้เองนะคะ นี่ก็คือเราพยายามอย่าให้เมล็ดพันธุ์กระจุกกันแน่นเกินเกินไปนะคะ เราเทแบบกระจายนะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราลองลงมิเรด เป็นเรดคอร์สนะคะ ตัวนี้สีเหลือง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะงอกดีไหมนะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของเมล็ดพันธุ์เราด้วยนะ เนี่ยนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการ ปักเมล็ดลงฟองน้ำเลยนะคะ เราก็แค่ ใช้มือนะคะ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย ใช้มือที่ เปียกนิดหน่อย ไปแตะเมล็ดมาแล้วก็เอามาใส่ใน ในฟองน้ำได้เลยนะคะ อันนี้ทำมือเดียวนะคะ เพราะว่าอีกมือนึงก็ถือกล้องก็อาจจะดูชักช้าหน่อย จริงๆแล้วทำง่ายนะคะ ทำง่าย ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเพาะ เอาเมล็ดพันธุ์ปักลงฟองน้ำแล้วก็หว่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปวางไว้ที่โรงเรือนของเราได้เลยนะคะ ในช่วงแรกนะคะยังไม่ต้องเติมน้ำนะคะ แค่ฟองน้ำเราอิ่มตัวก็พอนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมจะเอาทิชชู่มาแปะไว้ด้านบนแล้วฉีดพรมน้ำกับป๊อกกี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ อ่าฟองน้ำตัวที่ โรยเมล็ดเนี่ยนะคะ หรือว่าจะเอาไปวางไว้แบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเอาไปวางเนี่ยอย่าลืมพรมน้ำด้วยป๊อกกี้ แล้วก็ สังเกตฟองน้ำของเราในทุกๆวันด้วยว่าฟองน้ำแห้งไหม ก็ถ้าฟองน้ำแห้งก็อย่าลืมไปพรมน้ำให้เขาด้วยทุกๆวันนะคะ แล้ว พอเมล็ดพันธุ์เราเริ่มงอก เริ่มงอกแล้วโตแล้ว ก็เติมน้ำลงไปตาม เอ่อ เท่าที่เราเพาะเมล็ดได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ค่ะ ผ่านไปสามวันนะคะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นที่โรยเมล็ดไว้บนฟองน้ำโดยที่ไม่ได้ปักฟองน้ำนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ผ่านไปสามวันนะคะ รากกำลังดีเลยนะคะ เนี่ยรากยังไม่แตกแขนงนะคะ รากประมาณนี้ จะ จะเอาไปใส่ในฟองน้ำก็จะปักง่ายนะคะ เพราะว่ายังไม่แตกแขนง แต่ถ้าเรารอให้รากเขาแตกแขนง แล้วก็ต้นกล้ายืดเนี่ย เวลาเอาไปปักลงฟองน้ำแบบตัวนี้มันก็จะ มันก็จะปักยากนะคะ แล้วเดี๋ยวแอมก็จะเอาไปลงฟองน้ำเลยนะคะ อ่า มาดูอันนี้เป็น อีก อันนี้เป็นที่ปักเมล็ดลงในฟองน้ำเลยนะคะ ก็ งอกแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ งอกเกือบทุกต้นนะคะ แต่ว่าบาง บางเมล็ดเนี่ยอาจจะ อาจจะใส่ลึกไปหน่อยนะคะ มันก็เลยยังมองไม่เห็นนะคะ เนี่ย แพนกล้องมาใกล้ๆ น้องงอกทุกต้นแล้ว แต่ว่ายังไม่พ้นฟองน้ำแค่นั้นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างการเพาะเมล็ด โดยการหว่านลงฟองน้ำ แล้วก็ปักลงในฟองน้ำเลยนะคะ อายุ อันนี้ก็คือสามวันเท่ากันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ ตัวที่ปักลงฟองน้ำก็คือเราสามารถเอาไปลอยเติมน้ำในถาด แล้วก็เอาไปวางไว้ในโรงเรือนได้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็จะส่วนตัวที่โรยลงฟองน้ำแบบนี้เราก็จะต้องย้ายลงฟองน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะเวลาเราลงถ้วยปลูกมันจะได้ง่ายนะคะ วิธีการก็คือเราก็จะถอน ถอนต้นกล้าขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวรากขาดเนาะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้ รากก็ยาวประมาณนี้ เราก็ใครจะเด็ดรากก็ได้นะคะ แต่ประมาณนี้ไม่ต้องเด็ดก็ได้นะคะ ไม่ได้มีผล เราก็เอามาใส่ในฟองน้ำได้เลยนะคะเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องใช้ที่หนีบ นี่ค่ะ ดึงขึ้นมาค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ รากก็จะประมาณนี้ จะเด็ดรากหรือไม่เด็ดก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้รากยังไม่เยอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องเด็ดก็ได้ เราก็เอามาใส่ในฟองน้ำได้เลย อ่า นี่ฟองน้ำนะคะ แล้วก็ ปักลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้ ให้ เหมือนกับที่เราดึงออกมาจากฟองน้ำได้เลยนะคะ ไม่ลึกมาก นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็แค่ปักลงไปแค่นี้เองนะคะ ทำง่ายนะคะ ไม่ได้ยาก คอส
นี่ค่ะ ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลังจากนั้นเติมน้ำแล้วไปวางที่โรงเรือนตามปกติได้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย